ไหม เดี๋ยวฉันจะไปเล่นไพ่กับเพื่อนนะ เดี๋ยวคุณเอาเสื้อผ้าในตะกร้าไปซักหน่อยนะ
โอเคคุณไปนะครับ
เอ๊ะ แล้วนี่คุณแต่งตัวหล่อขนาดนี้ ฉีดน้ำหอมด้วย คุณจะไปไหนเหรอคะ
ก็คุณออกไปเล่นไพ่ทุกวัน ส่วนผมก็ต้องไปทำงาน ลูกเต้าก็ไม่มีใครสนใจ กับข้าวก็ไม่มีคนทำ บ้านสกปรกเลอะเทอะขนาดนี้ ก็ไม่มีคนทำความสะอาด บ้านก็ไม่เหมือนบ้านแล้ว ผมคิดว่าผมจะไปรับแม่บ้าน ที่เพื่อนผมแนะนำไว้เมื่อวันก่อน ให้เขามาช่วยเราดูแลบ้าน คุณว่าดีไหมครับ
เงินเดือนของคุณแต่ละเดือนก็ไม่เท่าไหร่ คุณมีปัญญาหาแม่บ้านด้วยเหรอคะ
เด็กผู้หญิงคนนั้นเขาบอกว่าถ้าเราให้เขาอยู่ฟรีกินฟรี เขาจะเอาเงินเดือนแค่ เก้าพัน เอง นี่มันยังน้อยกว่าเงินที่คุณเอาไปเล่นไพ่ตั้งหลายเท่าเลยนะ แล้วอีกอย่าง เขาก็เรียนจบปริญญาตรีด้วย เขาคงสอนการบ้านลูกๆเราได้ดีมากแน่ๆเลยครับ
คุณอย่าโม้น่ะเลย ฉันไม่เชื่อหรอกว่าคนที่จบสูงขนาดนั้น จะมาทำงานเป็นแม่บ้าน แล้วเงินเดือนแค่เก้าพันมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ
สงสัย เขาคงจะถูกชะตากับผมละมั้ง เพราะครั้งก่อนที่เราเจอกัน เขาบอกว่าผมเป็นคนใจดี และอบอุ่น ถ้าเขาได้มาเป็นแม่บ้านให้ผม เขาต้องดีใจมากๆแน่ ผมเองก็มองว่าเขาเป็นคนสวย และอ่อนโยน ถ้าเขาได้มาดูแลลูกให้ผม ลูกต้องชอบมากแน่นอน แล้วอีกอย่าง เขาก็ขับรถเป็นด้วย เขาสามารถไปรับส่งลูกที่โรงเรียนได้ ทำงานบ้านก็เป็น ทำกับข้าวก็เป็น ถ้าผมเลิกงานกลับมา ผมก็อาจมาช่วยเขาทำบ้าง เขาก็จะได้ไม่เหนื่อยไงครับ
ไหม ฉันว่าคุณไม่ได้กำลังหาแม่บ้านหรอกค่ะ ฉันรู้สึกว่าคุณกำลังจะหาเมียมาแทนที่ฉันใช่ไหมคะ ฉันว่าแล้วทำไมช่วงนี้คุณทำตัวแปลกๆ แล้วอีกอย่าง เวลาฉันออกไปเล่นไพ่ คุณก็ไม่เคยห้ามฉันเหมือนเมื่อก่อน เพราะคุณอยากเอาเวลาที่ฉันไม่อยู่ แอบไปหามันใช่ไหมคะ
พูดไปมันจะมีประโยชน์อะไร คุณรีบไปเถอะ เดี๋ยวเพื่อนของคุณจะรอนาน ไปดิ
ฉันว่าคุณกลัวผู้หญิงคนนั้นรอนานมากกว่ามั้ง แล้วอีกอย่างคุณอย่าลืมนะ ว่าฉันเป็นเมียของคุณ เป็นแม่ของลูกคุณ แล้วเป็นคุณผู้หญิงของบ้านหลังนี้
เป็นเมียงั้นเหรอ คุณลองคิดดูดีๆนะ ว่าคุณทำหน้าที่ของคนเป็นเมีย เป็นแม่ของลูกได้ดีหรือยัง ช่วงหลังๆมานี้ คุณเอาแต่ไปเล่นไพ่ คุณไม่เคยอยู่บ้าน คุณทำเหมือนกับบ้านหลังนี้เป็นแค่ที่พัก ให้คุณมานอนพักก็แค่นั้นเอง พอตื่นมา คุณก็ไปเล่นไพ่อีก งานบ้าน คุณก็ไม่เคยคิดที่จะทำ ลูกยิ่งแล้วใหญ่ คุณทำเหมือนกับลูกเป็นแค่ตุ๊กตาตัวหนึ่ง มาเล่นด้วย ก็ตอนที่คุณอยากเล่นด้วยเป็นครั้งคราวก็เท่านั้น
ฮัลโหล
กิฟแกอยู่ไหนแล้วพวกฉันรอแกเล่นไพ่อยู่นะ
เล่นอะไร ฉันไม่เล่น บ้านฉันจะแตกแยกอยู่แล้วเนี่ย
พูดจาอารมณ์เสียขนาดนี้ คุณไม่กลัวเพื่อนคุณจะโกรธหรือยังไง
โกรธก็โกรธสิ ฉันไม่กลัว ต่อไปนี้ ฉันจะไม่ไปเล่นไพ่กับพวกมันอีกแล้ว ขอความกรุณาคุณ โทร cancel ผู้หญิงคนนั้นเดี๋ยวนี้ แล้วช่วยบอกกับเขาว่าเมียของผมพูดว่า ผัวของเขา ลูกของเขา บ้านของเขา เขาดูแลเองได้ แล้วอีกอย่าง คุณจะฉีดน้ำหอมนี้ได้ ก็ต่อเมื่อกับฉันเท่านั้น งั้น ฉันไปทำงานบ้านก่อนนะคะ เย็นนี้คุณอยากกินอะไร คุณก็บอกมา ฉันจะทำให้คุณกินเองค่ะ
คุณไม่ไปเองนะ แล้วคุณอย่ามาว่าผมทีหลังล่ะ จากเล่นไพ่ก็ไม่ไป จะมาเฝ้าผมทำไม
พอหรือยัง
เออเออโทรแล้ว